ถ้าบอกว่าตุ้มน้ำหนัก 500 กรัมยังไม่พอ วันนี้เรามี 1 กิโลกรัมมาฝากกันค่ะ นี่แอบบอก เขามีสีใหม่ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ ยังจำคลิปที่เราพาไปทดสอบ Lasting Adhesive ของตัวกระดาษกาวกันได้ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทดสอบกันอีกเช่นเคย แต่เครื่องนี้เนี่ยเขามีอัปเดตใหม่ด้วยนะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันก่อน แล้วถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลย อย่างแรกที่รุ่นนี้ได้รับการอัปเดตเลยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของ Omron Digital Timer แบรนด์ที่มืออาชีพแนะนำกันอย่างแพร่หลาย ทั้งในเชิงอุตสาหกรรมและทางการแพทย์ และตุ้มน้ำหนักขนาด 1 กิโลกรัม แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเขามาพร้อมสี body ใหม่สีดำสนิททั้งตัวเครื่อง เหมาะกับทุกสภาพการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในห้องควบคุมคุณภาพ หรือจะติดตั้งในโซนอื่นๆของโรงงานก็ได้ โดยเครื่องรุ่นใหม่นี้ยังคงสามารถทดสอบตามมาตรฐาน ASTM D3654 JIS Z0237 FINAT FTM8 ซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับการทดสอบเทปกาว แผ่นแปะทางการแพทย์ กระดาษกาวและฟิล์มกันรอยด่าง โดยในการทดสอบในครั้งนี้จะทดสอบโดยเครื่อง Bravo Lasting Adhesive Tester Model LAT Series เครื่องทดสอบการติดทนของวัสดุ พร้อมด้วยอุปกรณ์เสริมได้แก่ Bravo Standard Roller ขนาด 2 กิโลกรัม และตุ้มน้ำหนักขนาด 1 กิโลกรัมค่ะ โดยในการวัดเราจะวัดจาก timer ที่ติดตั้งกับเครื่องทดสอบ โดยในรุ่นนี้จะเป็น Omron Digital Timer เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ยิ่ง timer แสดงเวลาเท่าไหร่ ก็จะยิ่งบ่งบอกถึงอายุการใช้งานของกาวที่ใช้ได้นานมากขึ้น จากการอาศัยการถ่วงน้ำหนักจากตุ้มน้ำหนักขนาด 1 กิโลกรัม โดยจะค่อยๆดึงแผ่นสแตนเลสออกจากตัวกาว เป็นการจำลองการติดทนของกาวเมื่อถูกใช้งานจริงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดสอบการติดทนกับเครื่อง Bravo Lasting Adhesive Tester Model LAT Series รุ่นใหม่ body สีดำสนิท และการอัปเกรด timer ในวันนี้ และถ้าชอบการทดสอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และถ้าสนใจสินค้าก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือทักไลน์หาเราได้ที่ @techquality ได้เหมือนเดิมเลยนะ